สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลทุกคนนะครับ สวัสดีแฟนผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกคนและกันสู่เพจแล้วก็ ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีครับ วันนี้เรามาพูดคุยถึงนักเตะกันดีกว่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีบอลเตะเนาะพรีเมียร์ลีกเราก็ นู่นนะครับ เดือนหน้านะครับ อีกประมาณ 1 อาทิตย์แล้วกันนะครับ ค่อยมาคุยก่อนเกมหลังเกมกันแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็ เรามาพูดถึงนักเตะที่ในยุคของเอริกเทนฮากครับผมเขาได้การพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมแต่ละคนแต่ละคนกันดีกว่าว่ามีใครบ้างนะครับ คลิปที่แล้วนะครับที่ผมพูดไปก็สกอตแม็กทอมินีนะครับผมเขามีความสำคัญอย่างไรในแดนกลางของเราครับ ทีนี้นะครับเรามาพูดถึงนักเตะที่ ย้ายมาใหม่ดีกว่านะครับผม เราจะมาตัดเกรดนักเตะดีกว่านะครับ คลิปนี้ นะครับมีนักเตะมาใหม่ 5 คนถูกไหมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง 1 คนที่ย้ายมาแล้ว มีผลงานค่อนข้างดีค่อนข้างโอเค แล้วก็แฟนบอลทุกคนชื่นชอบนะครับ ก็คือทางคริสเตียน อีริคเซนนะครับอีริคเซนนะครับผม ที่เขาย้ายมานะครับสู่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครับเขาย้ายมาด้วยค่าตัวฟรีนะครับเป็น free agent นะครับย้ายมาจากทางนู่นแหละนะครับผมก็ได้อยู่นะครับ อีริคเซนย้ายมานะครับ บอกได้เลยว่าถ้าอีริคเซนถ้าหนุ่มวันนี้นะผมจะโอเคมากๆเลย แต่ถ้าเป็นตอนเนี้ย อีริคเซนมึงแก่ไปไหม <laughs> แก่ไปไหมเพื่อน แต่ว่าก็โอเคอยู่นะสำหรับคริสเตียนอีริคเซนสำหรับผมถ้า เขาทำผลงานได้ประมาณนี้แล้วก็การคุมแดนกลางของคริสเตียนอีริคเซนครับผมว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก การ เลือกซื้อนักเตะของเอริกเทนฮากอันนี้คือผมชมเป็นอันดับแรกเลยนะ ตั้งแต่คลิปที่เราอวยอะไรสักอย่างหนึ่งไปแล้วนะครับ แต่ก็ คลิปนี้ มาสับเป็นรายบุคคลกันดีกว่าเนาะนะครับผมอีริคเซนครับ ย้ายมาด้วยค่าตัว free agent นะครับผมก็ มาแทนที่ตำแหน่งที่ เราเสียฟรีไปอย่างปอปอกบานะครับเขาอยู่กับทีมมา 6 ปี นะครับบอกได้เลยว่ามีเสียงกรนด่ามากมายครับมีคนชอบปอปอกบา มีคนไม่ชอบปอปอกบา แต่ผมเป็นคนหนึ่งนะที่เชียร์ให้ปอปอกบาเก่ง แต่เขาก็ไม่เก่งสักทีอะฟอร์มไม่สม่ำเสมอเลยนะครับผมสำหรับการคุมแดนกลางของเขาหรืออะไรต่างๆเล่น double pivot แล้วก็แล้วเล่น ตัวรุกฝั่งซ้ายแล้วก็แล้วนะครับมี assist บ้างนะตอนที่เขาเล่นตัวรุกฝั่งซ้ายแต่เมื่อเขาเล่นตัวรุกฝั่งซ้ายใช่ไหมปอปอกบาเขาชอบหุบมาตรงกลางนะครับมันก็เลย แบบว่าฝั่งซ้ายก็โดน เหมือนโดนตัดไปอ่ะเหมือนนกโดนตัดปีกซ้ายไปอะครับผมก็ เกมฝั่งซ้ายเราคืบหน้าด้วยการจ่ายบอลแต่ไม่คืบหน้าด้วยการเลี้ยงบอลพาบอลขึ้นไปนะครับก็อีริคเซนเข้ามาทดแทนนะครับผมในตำแหน่งของปอปอกบาตรงนี้ครับในเรื่องของเกมรุกตรงแดนกลางนะครับการจ่ายบอลทะลุช่องการจ่ายบอลยาวๆการจ่ายบอลง่ายๆแต่ว่ามีประสิทธิภาพครับสำหรับคริสเตียนอีริคเซนนะถ้าเกิดพูดสั้นๆจะได้ประมาณนี้เลย ส่วนนะครับผม อีริกเซน ที่เขาย้ายมาแน่นอนครับ เราหวังพึ่งว่าตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผมทำคลิปไปคืออีริกเซน ความคาดหวังของผมเองนะครับผมไม่ได้หวังว่าอีริกเซนแม่งมาแล้วจะต้องเป็นเฮ้ยตัวจริงนะครับจะมาเป็นตัวจริงแย่งกับบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับเป็นจอมทัพที่แย่งกัน นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแม่งดอนนี่แม่งไม่มีโอกาสเลยนะดอนนี่ฟันเดอร์เบคคือหลุดเลยนะ แต่นี่ครับผมอีริกเทนฮากได้มองเห็นว่าเฮ้ยตรงกลางตรงเนี้ย เราขาดคนที่สามารถจ่ายบอลขึ้นหน้าได้ อีริกเซนทำผลงานตรงนั้นได้ค่อนข้างดีนะครับการพิสูจน์ของเขานะครับผมนัดแรกในพรีเมียร์ลีกของคริสเตียน อีริกเซนนะเขาเล่นเป็น false nine ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผิดพลาดมากนัดที่ 1 กับนัดที่ 2 นะ อีริกเซนเล่นเป็น false nine เนื่องจากตอนนั้นครับเราไม่มีกองหน้าตัวเป้านะครับ เรา จับอีริกเซนไปเล่นเป็น false nine เหรอตอนนั้นคือผมยังเฮ้ยอีริกเซนแม่ง false nine เหรอจริงดิ แล้วประสิทธิภาพในการจ่ายบอลของเขามันก็ไม่มีครับในช่วงนั้น เขาจะรอบอลในการยิงก็ไม่ใช่อ่ะเขาไม่ใช่กองหน้าตัวเป้านะครับส่วนนัดที่2นะครับเขาจับ อีริกเทนฮากจับคริสเตียนอีริกเซนมาเป็นเบอร์6ตัวเดียวเลยโดดๆเลยแล้วดันสกอตแม็กโทมิเน่ขึ้นไป ดันบรูโน่เฟร์นันเดสขึ้นไปเล่นด้านบนคู่กัน หลุดครับ หลุดแน่ๆเพราะว่าคริสเตียนอีริกเซนนะครับเขาไม่เหมาะนะครับในเรื่องของการเล่นตัวรับตัวเดียวอยู่แล้วกลางรับตัวเดียวอยู่แล้วนะครับอีริกเซนเหมาะที่สุดก็คือ ถ้าเป็นผมเองนะผมเห็นเขาเป็นจอมทัพผมเห็นเขาเป็นเบอร์10ก็คือเล่นหลังกองหน้าจะดีที่สุด การจ่ายบอลเข้าขอบเขตโทษของเขาอย่างลูกล่าสุดที่เขาจ่ายบอลให้กับจอร์ดอนซานโชทุกคนเห็นแล้วนะครับเลี้ยงอยู่ดื้อๆนะครับตัดขวาเลยหักขวามาให้จาดอนซานโชยิงลูกนั้นคือสวยมาก นะครับถ้าเป็นบรูโน่เฟร์นันเดสลูกนั้นผมว่าแม่งเลี้ยงไปแล้วก็ยิงอ่ะ แต่นี่ครับอีริกเซนคือเขามี ตอนนี้รู้สึกว่าจะได้ประมาณ 2-3 แอสซิสต์แล้วมั้งสำหรับคริสเตียนอีริกเซนเขามีในเรื่องของ การมองเพื่อนอ่ะเหมือนกับมองเพื่อนอยู่ตลอดเลยว่าเฮ้ยถ้าเรารับบอลมาแล้วเราจ่ายไปตรงนี้เพื่อนได้เปรียบ ยิงได้หรือว่าจ่ายบอลตรงนี้แล้วบอลสามารถขึ้นไปข้างหน้าได้อะไรประมาณนี้นะครับผมว่าอีริกเซนคือสมองบอล คนสำคัญเลยนะครับเป็นสมองแกนกลางตรงสำคัญมากๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะตอนนี้ เขาขยับลงมาเล่นเป็นเบอร์6ครับเบอร์6คู่กับแม็กโทมิเน่แน่นอนครับอีริกเทนฮากนะครับผม ได้ปรับให้กับ ปรับการเล่นสกอตแม็กโทมิเน่กับทางคริสเตียนอีริกเซนให้เข้าคู่กันมากที่สุด โดยที่ให้สกอตแม็กโทมิเน่ครับเป็นตัวพลังงานคอยวิ่งตันคอยวิ่งชะลอบอลให้นะครับเอาง่ายคือเป็นตัวรับให้ นะครับแต่คุมพื้นที่2คนนะแต่คนที่เล่นเกมรับหลักๆก็คือทางสกอตแม็กโทมิเน่ ถ้าแม็กโทมิเนตัดบอลได้ ถ้าเพื่อนได้บอลแล้วมองหาอีริกเซนครับตรงกลางนะ แล้วจ่ายให้อีริกเซนเป็นคนคืบหน้าบอลขึ้นหน้า ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงขึ้นหน้าอีริกเซนทำได้ การจ่ายบอลง่ายๆให้กับบรูโน่ แฟร์นันเดสอีริกเซนทำได้ การแทงทะลุช่องการโยนยาวออกปีกซ้ายขวาอีริกเซนทำได้ นี่คือสิ่งที่อีริกเซนทำได้แล้วเปลี่ยนแปลงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ครับ ก็หวังนะ หวังว่า ในอนาคตไม่ใช่อนาคตดี หวังว่าเกมนัดต่อๆไป นะครับ เกมนัดต่อไปอีริกเซนจะคงฟอร์มนี้ได้อยู่ แล้วไม่บาดเจ็บ แล้วนะ แล้วไม่มีอาการหัวใจล้มเหลว เหมือนกับทีมชาตินะครับ เดนมาร์กที่เขาไปเล่น คือตอนนี้เอาง่ายครับผมทุกคนเป็นกำลังใจให้กับคริสเตียน อีริกเซนถูกไหมแฟนผี คืออีริกเซนนะตอนนี้เขามีเขาเรียกว่าไงเครื่องกระตุ้นหัวใจอ่ะ อยู่ในตัวของเขาอยู่นะ อย่าลืมนะครับ เพราะฉะนั้นแฟนผีทุกคนผมว่าเป็นกำลังใจให้กับคริสเตียน อีริกเซนดีกว่าครับ อย่าให้เขามีอาการบาดเจ็บ อย่าให้เขาหัวใจล้มเหลว เหมือนกับเกมที่เขาเล่นให้กับทีมชาติ เนาะนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กับคริสเตียน อีริกเซนคงฟอร์มนี้ยาวๆ แล้วไม่มีอาการบาดเจ็บกันดีกว่าครับ ถ้าเขาเจ็บขึ้นมาเมื่อไหร่ โอ้โห บรรลัยเกิดแน่ผมว่า เพราะว่าตรงกลางของเราจะไม่มีตัวจ่ายบอลขึ้นหน้าครับ อีริกเซนเป็นคนเดียวเลยนะตอนนี้ที่ผมมองเห็นคือ สามารถจ่ายบอลขึ้นหน้าได้ เล่นบอลง่ายๆ แต่ทรงประสิทธิภาพ แล้วก็ทัศนคติครับ ของเขาทัศนคติในความเป็นผู้ชนะของเขา ผมว่าสูงพอสมควรไม่แพ้กับ CR7 ไม่แพ้บรูโน่ แฟร์นันเดสเลยทีเดียว ใน character ในสนามเขาอาจจะเป็นคนติ่มๆครับ แต่เมื่อเพื่อนได้ประตู <coughs> เขาดีใจสุดขีดเหมือนกัน เมื่อเราเสียประตูเขาก็ช่วยบรูโน่ แฟร์นันเดสช่วย ทุกคนนะครับ กระตุ้น เพื่อนร่วมทีมเหมือนกัน ถ้าเราพลาดเอาใหม่เพื่อน ถ้าเราสกัดได้ดี แปะมือกัน เราดีใจร่วมกันในเรื่องของการสกัดบอลได้ อีริกเซนมีทัศนคติตรงนี้ยอดเยี่ยม นะ นี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับสำหรับคริสเตียน อีริกเซนนะครับผมใครที่เห็นด้วยนะครับกดไลค์คลิปให้ผมหน่อย ใครที่เข้ามาชมจนจบคลิปแล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องให้แล้วด้วยนะครับ LSW แฟนผีครับเพจของเด็กผีสายอวยนะครับ เจอกันนะครับผมคลิปต่อไปนะครับสำหรับนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย